ไปไหนอะ
เราจะไปซื้อบ้านไม่ใช่เหรอ
เชี่ยพวกมึงไปซื้อบ้านได้ไงล่ะไอ้เหี้ยมึงไปซื้อบ้านเขาก็ตรวจจับไอดีมึงได้ดิ
ไม่ได้
ไม่กูก็บอกบอกบอกเปลี่ยนชื่อพวกกูเปลี่ยนชื่อ
เออเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
โอเคงั้นกูว่านะพวกมึงอะ พวกมึงต้องไปเอาปืนกับกูแล้วล่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยอยากเติม Robux ใช่ไหมต้องเว็บนี้บัดดี้ฟาร์มเป็นฟาร์มเกม Roblox และเติมเงิน Robux คุณภาพใจใหญ่แบบป้าป้าและมีบริการฟาร์มแบบมากมายมี Blox Fruits จินโดกูดบิลออฟโบสมีบริการกดผลปีศาจแถมยังเติม Robux ได้ราคาถูกสำหรับใครที่บอกว่าจะ shanakung เอาไปเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการจ้างฟาร์มลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
ปืนเหรอ
ปืนเหรอ
ถ้าพวกมึงขโมยเงินมาแล้วก็พวกมึงก็ต้องป้องกันตัว พวกมึงนี่ก็นะ
เรา เราจะทำอะไรไม่ดีแล้วเหรอ
พวกมึงไม่รู้กันแน่ฮะ พวกมึงไม่รู้จริงๆหรอว่าจริงๆแล้วกูอะ ที่กูให้พวกมึงมาอยู่ในเมืองนี้ก็เพราะว่า
<gasps> โจร
โจรกูกูไม่อยากเป็นโจร
นี่คืออาชีพกูเพื่อน หยิบปืนของนายซะ
ใช่ กูกลัว
โอเค เล่าแผนการมาว่าพวกมึงไปทำอะไรมา
ปืนไม่มีกระสุน
<laughs> ฟังกูหน่อยดิ
<laughs> กูไปขโมยตังค์บิลเกตมาร้อยห้าสิบล้าน
ไอ้เชี่ยโอเค กูมีเส้นสายอยู่เว้ย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บบิลเกตกัน
ไม่ต้องมีบ้านก่อน กูง่วงกูเหนื่อย
ก็ได้ งั้นเอางี้แล้วกันงั้นถ้ากูซื้อบ้านให้พวกมึงแล้วพวกมึงต้อง รีบจัดการสิ่งที่พวกมึงทำไว้เคป่ะ
ได้ได้ได้ โอเคโอเค
แต่ว่าพวกมึงยังใช้ปืนไม่เป็นนี่
ใช่
งั้นต้องมาซ้อมเลยนะ ยิงยังไงก็ได้ให้ไม่โดนกู กู <laughs> ตายแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ยขวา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 
หุ้ยนี่ไง
บ้านหรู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 
อันนั้นไกลๆเอ้ยเฮ้ย
อันนี้บ้านเล็ก
เชี่ยนี่บ้านใครอะ
มันต้องมีบ้านอย่างนี้ดิเนี่ยบ้านสิบล้าน
เออวะ
เราซื้อซื้อไงอะ
เชี่ยเราซื้อไงอ่ะ
โอ๊ย
ไอ้เชี่ยบ้านหลังนี้ซื้อไงวะ ต้องติดต่อหน้ายามเหรอเนี่ย เอาแล้วว่าซื้อไงวะอยากได้อะ
มันมีหลังเดียววะ เราเราดู
เราต้องปล้น
แม่งเอ้ยเฮ้ยหรือเป็นบ้านบิลเกต
ใช่ไหม
สนามบิน
สนามบินยิงด้วย
นั่นไหนเครื่องบินนะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
อืม
บิวเกตมึงมาอยู่นี่
เครื่อง ในขณะนี้ฮะ
เอาเอาขอคุณรู้บิวเกตทีโทษโทษ
อ๋อ
อ๋อ
หลอนหลอนหลอนใจเย็น
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เครื่องบิน เจ อี ศูนย์หนึ่ง กำลังจะออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เราต้องขึ้นเครื่องบินปะเนี่ย
สำหรับ เครื่องบิน สี่ศูนย์สอง ถ้าอยากจะจองมาจองหน้าเคาน์เตอร์นะครับ
อ๋อ
เคาน์เตอร์อยู่ไหนอะ
ตุ๊ด
ไม่ใช่อันนั้นเหรอ
นั่นเคาน์เตอร์ป่ะวะ
เออขอโทษขอโทษครับอันนี้ใช่เคาน์เตอร์ป่ะฮะ
อ๋อใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าจะจองเครื่องบินอะไรคะ
เครื่องบินส่วนตัว
เครื่องบินส่วนตัว
โอเคเครื่องบินส่วนตัวนะคะอืม business ค่ะเออชอบนะชอบชอบอืม กี่ที่คะ
สาม
สามโอเคครับอืมโอเคนะคะอืม ราคาเอ่อ ราราคา
อยากได้ราคาป่ะล่ะอยากได้ราคาป่ะ
โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวจัดการให้นะคะ เดี๋ยวอีก
มึงกดอะไรอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
มึงกดอะไร
จะ
เออเออมึงกดเลย
กดกดกดคอมพิวเตอร์ค่ะ
มึงกดเลย รอกูก่อน
ไหนไหนไหนจอ
มันมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์มันไม่ใช่จอคอม อ๋ออ๋อโทรศัพท์
โอเคเดี๋ยวจัดการให้นะคะเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปเลยค่ะ
ชิ้นนี้มันวิ่งไอ้สัตว์มันวิ่งชิ้นนี้มันวิ่ง
ไอ้กิ่งมึงเอ้า
เอ้ย พวกมันทำอะไรกัน
เอ้า
ฮะ มึงมึงไล่จับไอ้แคชเชียร์
แคชเชียร์มันหาย
พนักงาน
เดี๋ยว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 แล้วแคชเชียร์แคชเชียร์ไหนของมึง
ไปไหน เอ้าเมื่อกี้กูเห็นแคชเชียร์
ไหนวะ
อ่ะ
เอ้าวิ่งผ่านไปแล้ว
มันมันบอกว่าเครื่องบิน
เออมันบอกมันมีเครื่องบินด้วย อะไรสี่ศูนย์สองอะไรสักอย่าง
เอ้าพวกมึงจะขึ้นเครื่องบินกันเหรอ
เออ
แล้วเราต้องรอป่ะหรือว่าเราจะไปทำอะไรก่อนเออว่ะเหี้ยพวกมึงลืมเหรอเราต้องฆ่าบิลเกตไง
เออว่า
ไม่ไม่
เดี๋ยวไปฆ่าบิลเกตแล้วก็
กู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 ว่ากูว่าใช่อ่ะบ้านหลังนั้นอ่ะบ้านบิลเกตไอ้เหี้ย
เออว่ะเดี๋ยว กูว่าเราไปฆ่าบิลเกตแล้ว ค่อยขึ้นเครื่องบินหนีเอาปะ ไหนๆก็จองเครื่องบินแล้วอะ
ได้ได้
เอ่อจอดก่อนนะฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอลมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย อุ้ยกูเอ้ยไม่ไม่กูมองไม่เห็นอะไรเลยเอ้า
ขอโทษครับ
เออมันใครใครครับเนี่ย
มี มีมีมีธุระอะไรฮะ
เออมี
เออ
เออมีครับผมจะมาเยี่ยมคนคนหนึ่งเออ
ชี้ชี้ เชี่ยมึงเงียบๆก่อน เดี๋ยวเอางี้ป่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราบอกว่าเป็นเพื่อนบิลเกตเป็นคนที่เคยทำงานมึงเคยทำงานกับบิลเกตไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
ไอ้เดี๋ยวมึงเอา
เออ
ไอ ดี card ให้เขาอ่ะแล้วก็
อ๋อ
บอกตำแหน่งเขาไปอย่างนั้น บอกว่ามาเอาของให้บิลเกตไง
ชิ มาคุยกับไกลๆนี่สัก
เออมาเอาของให้บิลเกตไงคิดว่า
ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเตรียมปืนรอนะถ้ามันจัดการนะ
เออ
ยิงแม่งแล้ววิ่งหนีเลยวะ
เออ เออผมเป็นเพื่อนบิลเกตครับผมมี ไอ ดี card อยู่ครับ
เพื่อนบิลเกตทำอะไรที่นี่ครับ
นี่ครับ อ่า ผมมาเยี่ยมเขาครับพอดีเขาเขานัดประชุมด้วย
เยี่ยเยี่ยม
ใช่ใช่
แต่นี่พัสตีฟจ็อบนะ
เออเออผมมาหาสตีฟจ็อบครับผมมาหาสตีฟจ็อบ
อ้าวเฮ้ยมึงจะมาหาบิลเกตไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมมาหาสตีฟจ็อบแล้วตอนเนี้ยผมผมผมมา
ก็
ไอ้บอลลงไป
หา เฮ้ย
เออเออเออ เออ โอเคโอเคไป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 
เอ้า
ไอ้บอลไปเร็ว มีคนมาสมัครงานกับผมสองคน ไม่รู้ใคร
ไอ้เชี่ย
สตีฟจ็อบไปสัส
คุย กูบิวเกต
เอ้ยถ้าเราปืนยิงตอนนี้เอ้ยกระสุนไม่มี
เอาเป็นว่าเดี๋ยว
ขอกลับบ้าน
มึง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 ปลอมเป็นแคชเชียร์ไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูหาอะไรทุบหัวไหม
เออ
P P
ตุ๊ด
L
บิวบิลเกต
E
ซื้อแอปเปิลอยู่เห็นไหม
P P
เห็น
L อืมอันนี้เท่าไหรครับ
มันมาแล้ว เตรียมตัวไว้
เอ่อ
อ่า
อันนี้เท่าไหรครับ
ไม่ดูป้ายเหรอไปเดินไปดูป้ายสิ
อืมโอเคอืมพนักงานที่นี่นี่ไม่ค่อยดีนะ
ไอ้
อืม
เหี้ยบอท
เอ้า
เอ่อมันมันไม่มีป้ายดิ
ชิบหาย
กูจะไอ้เหี้ยเอาหัวแม่งโขกเคาน์เตอร์มึงเรียกคนไปกลับ
อืม
เอา
มา
เอาเอา
อื
ไม่รู้
ม
เอาได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เลย มึงจัดการเลย
เอ่อมันมันไม่มีป้ายนะครับอืม
เอาแล้วไม่ไปซื้อน้ำหน่อยครับ ไปซื้อน้ำหน่อย
น้ำ
เออเออไม่ไม่หิวน้ำ
โอเคครับได้อืมได้
มึงมึงไปเที่ยว
เอา เอาอ๋ออ๋ออ๋อเออเออกูลืมดีกว่าเออได้ได้
โอเคครับอืมน้ำกับของกินนะครับอืมมีส่วนลดไหมผมไม่ค่อยมีตังค์
มีส่วนลดล่ะ
โอ้ย
ยกมือขึ้น
อย่าบอกนะว่าพวกนายคือ ธนักโทษ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
โอเคโอเคโอเค
อืม
ยอมแพ้แล้วงั้น ต้องการอะไร
ให้มึงตาย
ใช่ให้มึงตาย
ก่อนจะตายเอาเงินไหมมีเงินเยอะนะเอาเงินไหม
ไม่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 
ไม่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 เอาตังค์ไม่เอาตังค์
ตาย
เอาเงินไหม
ไม่เอาตังค์
กูโห
กูกูจะฆ่ามึง
งั้น
บีบหัวแล้วกูบีบหัว
รู้ไหมว่าจริงๆแล้วผม ไม่ได้ชื่อว่าบิลเกต
อ๋อ
ผมคือ บิลเกตนามสกุล เยบมัน
แม่งโหดดิ
เชี่ยแม่งโหดจังวะสัตว์เลย พ่นทำลายใส่กูตายเลยแม่งโควิด
ไอ้เก่งกว่านั้นไอ้เก่ง มึงไปไหน
ไอเก่งมึงอยู่ไหน
มันอยู่ ใน
มันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต
ร้าน มึงทำเหี้ยอะไรอยู่
ฮะ อะไรวะ
ไอ บิลเกตมันอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต
ไอ้เหี้ยเออ แม่งเตะขากูหัก
ใช่เหรอ
เลย
เออ
โอเคเดี๋ยวกูไปรับนะ
ช่วย กู ดู
เฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พวกมึงทำอะไรกันตรงเนี้ย กูไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง
ไอ้ชายโดนรถชนไอ้ชายขาหักไอ้ชายดึงไม่ได้
บิวเกตมา
ไม่นะ
ไอ้ชายจะต้องตาย
ใครทำมึง
ไอ้บิวเกตถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กก่อนไอ้ชายตายแล้ว
โอเคพวกมึง ที่จริงแล้วไอ้ชายยังไม่ตายหรอก
นานี้
มึงดูกูนะบอล สวัสดีครับ กูคือเก่งเอง
วิ่ง
นายจะวิ่งไปไหน
ขี่รถสตาร์ทไม่ติด
ใช่กูจะกูจะเช่าห้อง
ไม่มีทางหนีได้หรอก
กูต้องเช่าห้อง
<laughs>
ชายเข้ามาลูก
แกจะหนีไปไหน
ชายวิ่งมา
แกหนีไม่ได้หรอก
นี่เราโดนหลอกมาตั้งนานเลยเนี่ย
มิน่าตอนมันหายไปแม่งบิวเกตโผล่
จริง เราเราได้เดินทางมากับเพื่อนตั้งนานเนี่ย ทำไมต้อง
โดนหักหลัง
มาเจออะไรอย่างนี้ด้วยโดนหักหลัง เสียใจมากเลย
พวกมึง หนีกูไม่รอดหรอก
อุ๊ย
มึงมันเออ
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
อยู่แคนหนีมี กูอยู่สนามบินแน่จริงมาจับกูสิ
สนามบินอยู่ไหนวะ
เนี่ยตรงไปเนี่ย แน่เจอตัวมันละ เราต้องฆ่ามันให้ได้นะเว้ยไม่งั้นเรา จะไม่ได้ใช้ตังค์
มันเอาปืนเราไปหมดแล้ว เฮ้ยมึงอะหยุดอะมึง
เอาเลย
มึงหยุด หาหายไปแล้ว
เฮ้ย หายไปไหน
ดู โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ จับตัวได้แล้ว
โอ๊ย
นั่นแหละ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 
โอ๊ย อย่าทำอะไรผม อย่าจับฉันนะ ไปละ อย่าจับฉันนะ
มึงหยุดหยุด
อย่าจับฉันนะ
หยุด
แกจับฉันไม่ได้หรอกอึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อย่าหนีนะ
ห้ามหนีเรามานั่งคุยกันเถอะ ทำไมต้องหลอกกันอย่างนี้ด้วย
ก็จริงๆแล้ว ตั้งแต่เข้ามาในเมืองนี้มาตั้งแต่เข้ามหาลัยฉันก็นึกอิจฉาพวกแกสองคนมาตลอด จริงๆแล้วฉันเป็นโจร
อิจฉาได้ยังไงกันวะ
กูกูคุยไม่มีอะไรจะ
ก็กูเป็นโจรยังไงล่ะ
ไอ้บิลเกตมันเป็นโจรนี่เหี้ย
และพวกมึง
บ้าเอ้ย
จริงๆแล้วบิลเกต ก็เป็นแค่พ่อกูที่ตายไป สิ่งที่กูทำในวันนี้ มันไม่ได้ผิดเลย
มึงผิด
จริง กูอักเสบไปหมดละไปสลายจะบวชบอล
จริง
เฮ้ย ไม่นะ ไม่ สวัสดีครับผมตำรวจ
หันหลังทำไม
มึงคุยกับใคร
คนละร่างไงคนละร่างคนละร่างสวัสดีครับผมตำรวจโอน
อ๋อ
ไม่ทราบว่าเห็นคนชื่อบิลเกตเท่านี้ไหม
อืม บอก ใช่ใช่คนนี้ป่ะฮะ
ไหน
ในคนนี้
เออใช่ใช่ใช่ ไม่ทราบว่าเจอที่ไหน
ตรงตรงตรงเนี้ย
เอองั้นเดี๋ยวจัดการให้นะครับอืม
อ่าครับผม อ่า
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวบิลเกตใช่ไหมโอเค
ครับผม อ่า
ไอ้เหี้ย